ค่ะพบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ เราจะมาดูกราฟของ ZIPMEX Token กันนะคะหรือ ZMT เนาะ ว่าดูราคาแล้วเนี่ยดูกราฟแล้วเนี่ยราคาเรา คาดการณ์ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้ราคาขึ้นมา เยอะเลยนะคะจาก4บาทกว่าๆขึ้นมาอยู่ที่57กว่านะคะ57ราคาปัจจุบันนี้ก็คือ57.56 นะคะแต่ว่าราคามันเคยขึ้นไปสูงสุด คือ 57.89 นะคะ จากราคาเดิม คือ 4.97 นะคะ 4.97 บาทแต่ว่าขึ้นมา เป็น 57.89 บาทนะคะสูงสุดแล้วตอนนี้มันกำลังปรับตัวลดลงนะคะ ถ้าเราดูกราฟทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ แทบจะไม่หยุดพักเลยนะคะ แล้วก็มาที่กราฟ ปีนะคะกราฟปีก็เช่นกันนะคะ แทบไม่หยุดพักเหมือนกันนะมีหยุดตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้นิดหน่อยนะคะ นอกนั้นนี่ก็คือเป็นขาขึ้นสวยงามนะคะ มาดูกราฟเดือนนะคะกราฟเดือนก็จะเห็นรอยขยักนะคะของการพักตัวอยู่เป็น ช่วงๆนะคะ แต่ไม่ลึกนะคะ แล้วก็มาดูกราฟสัปดาห์ก็จะเริ่มเห็น สัญญาณการปรับตัวนะคะ ของราคา ชัดเจนขึ้นนะคะเช่นตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้ที่เป็นรอยลึกลงมานะคะเป็นหลุมลึกลงมานะคะอันนี้มันเป็นกราฟที่ เรียกว่าเราดูคร่าวมากเลยเป็นกราฟโอเวอร์วิวมากๆเลยนะคะไม่ได้มีความละเอียดละอออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วป้าก็ไม่แนะนำว่าให้ดูเพื่อคาดการณ์นะคะแต่ถ้าสมมุติเผื่อใครที่ไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่ มือถือนะคะแล้วก็ดู แอป Zipmex ในมือถือแล้วก็จะต้องดูกราฟเนี่ยเพื่อ คาดการณ์ราคามันก็พอดูได้อะนะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่มีแต่มือถือนะคะ จะเห็นว่ามีการปรับตัวตรงนี้นะคะย่อลงมาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นเหมือนไซด์เวย์พักฐานนะคะ อันนี้ก็ย่อลงมานิดหน่อยตรงนี้ย่อเป็นวงกว้างนิดนึงนะคะ ราคาลงมานิดนึงนะส่วนตรงนี้ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มีพักเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูในกราฟ day นะคะกราฟ ทั้งวันของเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะพบว่ามีลักษณะของการ ดันราคาขึ้นไปนะคะแล้วก็ลงมานะคะ ลงมา แล้วก็ ปรับฐานขึ้นไปนะคะ ในตอนนี้ถึงแม้ราคาจะ อยู่ที่ประมาณ 57 บาทกว่าๆแต่จะเริ่มเห็นมีกราฟเป็นลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ต่างกันนะคะนี่เห็นไหมคะ อันนี้กราฟเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน แต่กราฟวันเนี่ยจะเห็นว่า มันมีลักษณะของการ sideway ตรงนี้นะคะ คือไม่ขึ้นไปพรวดทีเดียวนะคะ มีการ sideway เพื่อพักฐาน คิดได้2ทางนะคะ ก็คืออาจจะเก็บแรงไว้ที่จะ เป็นเทรนขาขึ้น ไปตามเทรนปกติของเขา นะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ดูสัญญาณตรงนี้นะคะ ดูบ่อตรงนี้นะ บ่อเล็กๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณของการที่จะ ราคาจะลงมาได้นะคะ แต่จะลงมาเท่าไหร่นี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ กำลังซื้อกำลังขายของนักลงทุนนะคะ เอาละค่ะ ป้าก็ วิเคราะห์ราคากราฟประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูสรุปราคา ดูตรงนี้นะคะ ราคาสุดท้ายนะในระหว่างของการรายงานกราฟนี่ก็คือ 57.56 การเปลี่ยนแปลงใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ 10.22% เพิ่มขึ้นนะคะ มีการตั้งซื้อไว้ที่ 57.36 และมีการตั้งขายไว้ที่ 57.57 เนี่ยนะคะ แก็บการตั้งซื้อก็ยังเป็นแก็บแคบๆนะคะ แสดงว่ายังมีกำลังซื้ออยู่พอสมควรนะคะ ปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงนี้ อยู่ที่ 16,832,404 ZMT ใน 24 ชั่วโมงมีคนซื้อขายกันอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะพอสมควรนะคะ ราคาสูงสุดใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ 57.60 ราคาต่ำสุดใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ 56.86 ถือเป็นช่วงราคาที่บีบตัวแคบนะคะ เป็นไซด์เวย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี2ทางค่ะ คือเตรียมพุ่ง แล้วก็เตรียมดิ่งนะคะ มีคาดการณ์ได้2ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะเข้าซื้อนะคะ ZMT ในจังหวะนี้ก็ให้มีความระมัดระวังพอสมควรนะคะ อาจจะวางไม้ pending 3-5 ไม้อย่างที่ป้าเคยสอนนะคะ ลองไปค้นดูคลิปนะคะว่าการวางไม้ pending ZMT เพื่อซื้อแบบถัวเฉลี่ยทำอย่างไรนะคะ ไปดูได้นะคะ ส่วนคนที่วางขายก็เช่นกันนะคะ อาจจะวางขายในไม้เดียวหรือว่าวางขาย3ไม้ก็ได้ pending ไว้นะคะ ก็ตามนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ การบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนเป็นความรู้ที่สำคัญในการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะ นักลงทุนหน้าใหม่มือใหม่ทั้งหลายนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ นับตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 15 ถึงวันที่ 23 มีนาคมนะคะ ในสัปดาห์นี้ขอให้ระมัดระวังในการเข้าซื้อเข้าขายนะคะ ขอให้วิเคราะห์ดีๆ คิดดีๆนะคะ บริหารพอร์ตลงทุนให้อยู่ในความเสี่ยงที่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ เกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะคำนี้ลึกซึ้งเดี๋ยววันหลังป้าจะมาอธิบายให้ฟังว่าเกณฑ์ที่ยอมรับได้มันแปลว่าอะไรนะคะ มันหมายถึงอะไรบ้างนะคะ ถ้าอยากทราบก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ โชคดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ